นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
เอาเพื่อนจั่วจั่วจนกว่าจะเจอนะ
แตมทำไมไม่เข้าไปเล่นกับเพื่อนล่ะ
หนูไม่กล้าเข้าไปเล่นกับเพื่อนค่ะ
ทำไมล่ะลูก
หนูกลัวเพื่อนไม่ยอมรับหนูค่ะ
หนูลองเข้าไปเล่นกับเพื่อนหรือยังคะคุณมินคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ
สวัสดีสภานักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาประชุมกันในเรื่องการจัดค่ายกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนน้อง อยากขอความคิดเห็นว่าเราควรจัดกันที่ไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ผมขอเสนอครับ ผมคิดว่าน่าเป็นกิจกรรมที่พวกเราช่วยกันทำได้ และน้องๆได้มีส่วนร่วมด้วย เช่นกิจกรรมช่วยกันปลูกต้นไม้
อ้าวแตมเมื่อกี้เห็นจะยกมือมีอะไรจะนำเสนอไหม
ไม่มีอะไรค่ะ
เสนอได้เลยนะ พวกเราทำงานร่วมกันมีอะไรช่วยเหลือกัน พวกเรารับฟังทุกความคิดเห็นแหละ
คิดว่าพวกเธอจะไม่ฟังความคิดเห็นเราแล้วเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยเข้ากิจกรรม
โอ๊ยแตมไม่ต้องคิดมากนะ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน